เป็นที่สนใจของเพศเดียวกันครับวิ่งเพื่อสุขภาพสุราษฎร์ธานีลำดับที่ 4 ศิลปชัยพิพัฒน์มุ่งโบหน้าไว้ได้แล้วมาแล้วมา60 ปีชายเจ้าหน้าที่ทางนี้ที่ใบรายงานตัวทุกครั้งมามืดมาจากไหนไม่รู้ทำลายสถิติเป็นลำดับที่ 2 แล้ว ชมรมนี้มีอยู่คนเดียวครับคนเกรงใจเมีย มาเมื่อถึงใสครับในอำเภอหลังสวนก็มีตลอดการท่านผู้นี้สุดยอดมากๆสนามครับมิตรภาพ 51 พิชัยไตรวงศ์ครับจากหลังสวนเชิญสวนรับช่วยมองกล้องครับมองกล้องภาพจะสวยโรงเรียนบ้านควนสูงครับพานัก รุ่นไหนครับตำรวจเอกภัคพลทวิศรีอยู่ไหมครับ อายาขอบคุณมากๆท่านผู้กำกับ 20 วีรพันธ์สว่างแสงครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกระบี่ ครับน้องชูแก้ว ที่ 5ไหมที่ 6ไหม และระดับที่ 7ไหม ระดับที่ 9อยู่ไหม ระดับที่ 10หมด45 40ไอจันคนรับป่าบ้านทุ่งโชน ธนวัฒน์สกลเจตสกลครับคนครับประเสริฐสุขพิทักษ์เทศบาลเมืองท่าข้าม นิพนธ์สุวรรณครับมองอาจใหญ่ระดับที่ 6วิเชียรประเสริฐผลครับร้อยเอกทวีวัฒน์ ตับหลังนางรองอนุวัฒน์สุขกันครับเดินวิ่งระดับที่ 9ยศศักดิ์ครับสุทธิสังระดับที่ 10นาวีอักษรเขตครับวิ่งมา ลำดับที่ 5ครับสุดยอดหนุ่มอารมณ์ดีด้วยนิสัยดีด้วยขอแสดงความยินดีกับสราวุธสุวรรณคีรีโรงพยาบาลหาดใหญ่ครับ 10เลยเหรอ7 8 9รับเรียบร้อยลำดับที่ 4ครับประชาแย้มพุทธเชิญเลยครับ ผู้มอบตัว ท่านผอ.โสพลครับเรียนเชิญบนเวทีด่วนเลยครับสุวารีครับจากไนกี้ วันนี้ 2วิรวันครับขำพิทักษ์ธโนสินสเวกครับโรงเรียนลำดับที่ 3พัชรพันธ์ทิพเนตรครับวิ่งเพื่อสุขภาพลำดับที่ 4ฝันฤทัยใจกันครับ ลำดับที่ 5สุดาพรฉัตรชัยไพบูลย์ครับ6วิริยพรสมนึก วิ่งชนิดาชัยปฐมนักวิ่งอิสระ ขอบคุณครับ 44 44 44ยังเหลือ จ้ากทมธนาคารกรุงไทย ลำดับที่ 3 นาทีครับชัยประพัฒน์ครับวิ่งเพื่อสมุทรสาคร พระเอกบุญชูจันเดชะจากชุมพรเป็นลำดับที่ 2ครับวิชาญทองมิตร ลำดับที่ 4ครับวิชาญมุกมนตรีครับลำดับที่ 7หนุ่มรูปหล่อครับบัญชา 8สมชายเพชรโยธินวิ่งเพื่อสุขภาพระดับที่ 9 ทัชกิจเตชะเศรษฐกุลครับวิ่งเพื่อชีวิตสมุทรสาคร ขอบคุณมากๆจากสมุทรสาครครับมิสเตอร์เบอร์นาร์ดเคนยา Number 2 มิสเตอร์เทสฟอร์เอธิโอเปีย Number 3 มิสเตอร์เพนคิมาลีเคนยา โอวิโอลาเคนยา Thank you very much. Number 2 Mrs. Tanita เคนยา Number 3 Mrs. เฟอร์กิเลมเอธิโอเปีย โอ้โหสุดยอด